สวัสดีจ้ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้ว ช่องสุ่มยายอรทัย เนี่ยพี่น้อง ข้อยเห็นในหยังหนอ ข้อยเห็นใน มันใช่ดอกเคล็ดลับ เพิ่นว่าอันน้ำมันเก่าที่ถ้าเฮาทอดเฮ็ดกับข้าวมันจะมันดำแล้ว เพิ่นว่าเอามาเฮ็ดเชื้อเพลิงดังไฟได้ ติดไฟนะพี่น้อง เอามาก่อไฟได้ นี่เทน้ำมันราดลงเบิ่งน้ำมันเก่าหั่นล่ะ ลองเบิ่งมันสิติดบ่ ติดอยู่เด้เนาะ เออ พี่น้อง แม่นความเขาอยู่เด้อ นั่นๆ เอาขวดน้ำมันเก่ามาเบิ่งหน่อย เนี่ยพี่น้อง น้ำมันเก่าที่ข้อยเฮ็ดกับข้าวมันดำ ข้อยก็ก่อไฟ ข้อยลองเห็นเขาเฮ็ดในอันนั้น เขาว่ามันใช้ได้ เอามาก่อไฟได้ เออ เออ ได้ของเขาอีหลีพี่น้อง ข้อยสิเผาหน่อไม้ นี่ นี่ ใส่หลายๆ ถ่านอบฟืน นี่พี่น้อง หน่อไม้ สิเผาไว้ถ้าแกงแลง แกงหน่อไม้สดดูแล้วก็คิดอยากกินแกงหน่อไม้เผา ไปหาฟืนมาใส่หลายๆ ฟืนอยู่ทางพุ้นเด้ นั่นน่ะ น้อยฟืนตาอยู่หม่องหั้น มาอบโดนๆ เดี๋ยวมันก็ติด เอาฟืนได้ บ่แม่นอันนั้นได้ ฟืน เออ เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย พี่น้อง เทิงเอาหลานได้นี่ นี่ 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 เห็นหลานข่อยบ่นั่น <laughs> เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ นี่ พักกล้องก่อน พักกล้องก่อน กดพักกล้องให้แน่ พักกล้องให้แน่ บ่พักก็ไปโลด เอา ถือถ่ายไปนำ วิดีโอแต่ในยูทูบได้เป็นบ่แม่นเรียวเด้ ถ่ายให้มันได้ 8 นาที เอาใส่โลด เอาปืนใส่ เอามาใส่ เอามา
มันว่าขาตั้งกล้องมาตั้ง
บ่ พุ้นมีอยู่พุ้น มันแฮ่งใส่บ่ อันนี้ หาพ้อละขาตั้งกล้องก็ได้ เอาตั้งกล้องหลานชาย ฟันเคิงหนึ่ง มันถืกฝนมันก็สิอึนแน่ อาจจะเผาหน่อไม้ไว้แกงแลง ส่ำนั้นก็พอ ผ่าครึ่งก็พอ เอาไปใส่โลด อบโลด เดี๋ยวมันก็ติด ครับ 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 ดูคุณนายตื่นสายดิ ทำไมสายแล้วป่านนี้ยังไม่ตื่นอีกคุณนาย เนี่ย สมชื่อจริงๆ เลย สายแล้วยังไม่ตื่นอีก ยังไม่โดนแดด ดูสิลูก ดูคุณนายตื่นสายสิ มันสายแล้ว ตื่นได้แล้ว เอา เฮ้ย ก็เอาดอกเดียวพอ โอ้ย หลานข่อยพี่น้อง หลานข่อยก็ดื้อ ดื้อ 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 เบิ่งติล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหลานข่อยบ่น่ะ หนู หนูดูสินั่นน่ะ ดูกล้องดิ หนู โอ้ย เว้านำยาก เว้านำหลาน 10 เดือนพี่น้อง 10 เดือน วันที่ 27 นี่เพิ่นก็สิเต็ม 11 เข้า 11 เดือน เนี่ย ตื่นสายจริงๆ ป่านนี้ยังไม่ตื่นเลย เขาชื่อคุณนายตื่นสาย ก็สมชื่อเขาพุ้นเว้ย พี่น้องเบิ่ง ข่อยบ่เก็บเลย ข่อยบ่กินเบิ่ง มันขึ้นแซมสุกแซมกันแล้วค่ะ ตัวมันสุกนี่ก็บ่เก็บ เอามาเฮ็ดบักขามเปียกได้พี่น้อง บักขามส้มได้ตัวนี้ ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่เลย นู่น มันติดแล้ว เห็นไหม เอากายเลย มันติดแล้วก็เอากายเลย เอาหน่อไม้ใส่เลยคุณน้อย หั่นละ เอาหน่อใหญ่ใส่ก่อน เออ ขวางแบบนั้นล่ะ บ่มีเหล็กย่าง เอามาข้าง เอาเหล็กย่างมาข้าง เอาเหล็กมากายปากมัน พุ้นอยู่ฝั่งพุ้นตัวเหล็กย่าง เอาหินแตกมาข้างนำแน่ มันจั่งบ่อ้ำ โอ้ย นี่หิน หิน หิน อันนี้อยู่นี่ อยู่อิฐแดงอยู่นี่ สองก้อนอยู่ ใส่ได้อยู่ นี่ เอาอิฐแดงแอ่งกายขอบอันนั้น หั่นละ เออ หั่นละ ส่ำนั่นละ นั่นละ เออ อันยาวบ่มีบ่ เหล็กยาวแหม เหล็กก้านยาวๆ นี่ มีอยู่ฝั่งพุ้นแล้ว มันถึงอันใหม่ กูซื้อมาแต่ตลาดน้อย อยู่ฝั่งพุ้น ห้อยอยู่หม่องส่ำนั้นก็ได้อยู่มั้ง เฮาบ่ได้ปีน เฮาวางไว้ซื่อๆ อุตะ นี่มากองดากช้างใส่เขา <laughs> พี่น้อง มันกองดากช้างใส่ <laughs> เออ น่า มันก็พอดีจับมับเลยที่นี่บางพลีสมุทรปราการนะคะ เอาใส่โลด หน่อใหญ่ๆ เอาใส่ก่อน เออ นั่นล่ะ สำไปก็ได้ตัวน้อย สำหัวสำหางนั่น เออ
เออ โอ้ย ไปหลวง
เหล็กคีบก็บ่เอามาใส่เนาะ มันสิได้วางบ่กิ่งนี้อะนะ มันสำหัวสำหาง เออ หั่นล่ะ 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 สิตัดแล้วแม่นบ่ เอากะว่าแจ้พุ้นแม่นบ่
ตัดตกคือก็ได้
ก็ได้ มันจะบ่ตัดกะหยิกกะยอก ให้มันได้สองเส้น อันนั้นเอาสายเขียวน่ะมันมาสวบ โอ้ มาสวบเพิ่นว่า <laughs> มาสวม นั่นมึงซื้อมาอันนั้นเม็ดจักบาท
จักหลง
เพราะ
20 ก็ได้ดอก
เม็ดหนึ่งอันบ่ เส้นหนึ่งอันบ่
เม็ดละ
มึงซื้อ
กว่าบาท มึงจักบาท
มึงซื้อมาเทิงเบิดจักบาทกะว่า
มันซื้อมามันจะเม็ดบ่หลาย เอามาใส่พอเอง จักบาท มันก็โดนแล้วเนาะ
บ่พอร้อยตัว กูจะว่าเอามาปาดสวมนี่ ถอนต้องไปสวมกับกอกแล้ว กอกมันน้อย อันนั้นมันสิพอดี หัวกอกสวมตัวนี้แน่ ป้ายมัน
กอกนั้นพอดี
กอกนั้นมันใหญ่บ่
ปากมันได้
อ๋อ พี่น้อง อุ้ย ตื่นสายจริงๆ คุณนายเอ้ย นี่พี่น้องกำลังเพาะอันนั้น ผัก เอ้ย หยังกะ ผักสลัด กับเบี้ยแม่นแม่นน้อย เบี้ยบักพริกก็มาห้อย ถูกต้องแล้วนะน้อย ในบักพริกก็มาจากถุงอันนี้ ขวนบักพริก ก็เลยมาห้อยเบิ่ง พอได้ปลูกจักแปลง ก็คิดว่าปลูกก่อนจักแปลง ลองเบิ่งจักแปลง นั่นพี่น้อง ในบักพริก อันนี้ผักสลัด มินิ มินิ อีหยังเกาะ มินิคอสบ่ นี่ มินิคอส ผักฝรั่ง กำลังเพาะสิปลูก จ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ หลาน หลานก็ดื้อดื้อ สวัสดีค่ะ